ลัดไปนี่มันสิไปไสนะพ่อ
ไปแกงให้ครับ
ไปบ้านแกงให้เพิ่นว่าแกงกระเบาอยู่ไสสนะ
นี่แกงกระเป๋าอยู่นี่
บ่ไกลมันบ่ครับ
จักหน่อย
พี่น้อง นี่ บ้านนาพะเนียงอคุ้มคำหมากโมพี่น้องบ้านนาพะเนียงออำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปพี่น้องเขาไปเลาะเบิงน้ำกันครับอยู่หน้าโรงเรียนหน้าพะเนียงอเลยเด้อครับ ไป บ่เคยเข้ามาจ้าเที่ยวเด้อพี่น้องเคยแต่ขับรถผ่าน นี่ก็เขามาก็มาพ้อบ้านใหญ่สองหลังเลยบ่มีคนอยู่ คาดว่าเพิ่นก็สิไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วครับผม เขาไปเบิ่งข้างในดูมันมีบ้านคนอยู่บ่ครับเพิ่นคือว่าเป็นคุ้มค่ำหมากโม่ ไปเลาะเบิ่งดูครับ มันเป็นจังไดแต่ว่าอยู่ข้างโรงเรียนนะครับแล้วโรงเรียนก็ยังเปิดปกติอยู่ครับ เพิ่งเปิดเทอม บ้านนาพะเนียงอ ครับพี่น้องคำคุ้มค่ำหมากโม่เพิ่นว่า โอ้มีบ้านคนอยู่ด้วยครับเด้อเขาไปนี่ เลยลงไปนี่มันน่าสิทะลุโขงอยู่มั้งครับ เดี๋ยวเห็นชาวบ้านผมสิถามชาวบ้านเพิ่นเบิ่ง มันมีคนอยู่เด้อครับ มันมีคนอยู่ แต่ว่าทางมันก็ยังค่อยๆลงไปสิไปโขงนี่แหละครับ นี่นะครับ บ้านเรือนหน้าพะเนียงออ คือบ่เห็นคนอยู่ ถ้าว่าลงไปนี่มันสิไปไส บ่มีคนอยู่เด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าขึ้นไปพุ่นถ้าสิลงไปพี่ ถ้าลองลงไปเบิ่งผมว่ามันสิลงไปโขงคักๆอยู่นี่ เพราะมันค่อยๆค่อยๆลงไปหาแม่น้ำโขงนะพี่น้อง โอ้แต่ว่าก็ยังมีบ้านคนอีกอยู่เด้อข้างหน้า ให้คนมาเฮ็ดอยู่น้ำไร่น้ำนานะพี่น้อง โอเค โอ้ ไปกันต่อเลยครับพี่น้อง นะ บ้านนาพะเนียงอ คุ้มค่ำหมากโม่ครับผมเบิ่งดูว่าเพิ่นสิไปสุดไสผมว่ามันก็ยังสิค่อยลงไปหาโขงพุ่นล่ะครับแต่ว่าก็เป็นคือยังเป็นอีกบ้านจุ่มหนึ่งประมาณ10กว่าหลัง 1 2 3โอ้เอาเขาขึ้นมาฟาดไว้เลยเอามากันลม3 4 5
พอคนบอล
นะ
เห็นไหม
ไป
ไปให้สุดเลย
ต่อไปแต่เห็นเพิ่นคนก็จอดถามแน่ ว่าเป็นจังได เนี่ยพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆนะพูดนะ หลังจากเกี่ยวเข่าเกี่ยวหยังแล้วนี่จังซี่แล้วครับบ้านเฮา กำลังไถปลูกผักปลูกมี โอ้มันก็มาเป็นคุ้มหนึ่งอีกอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8หลังเก้าหลังนี่แหละครับ คุ้มคำหมากโมคนว่า นะครับ นี่แหละครับ มันก็ลงไปเรื่อยๆ ทะลุโค้งพุ่นละบ่จัก ลงไปเบิ่งนำกันครับ เพิ่นมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งทางโรงเรียนนี่สิเป็นคุ้มคำหมากโม เฮาแต่ว่าเฮาลองลงมาเบิ่งก่อนว่ามันสิไปฮอดไสนะครับ ฮอดติดฮิมโขงพุ่นละคือ แล้วเฮาจั่งไปอีกฝั่งทางพุ่นครับ บ้านนาพะเนียงออ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลครับผม พุ้นน่ะ มันก็ร่มรื่นดีอยู่เด้
มาอยู่ได้ไสครับ
ไปพี่น้อง ลงไปต่อ เพิ่นว่าเส้นนี้เมื่อกี้จอดถามแม่ลาว เพิ่นว่าบ่ทะลุโขงเด้อครับ ตอนสิฮอดห้วยกะจีนเพิ่นว่า ลงไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ป่ายางสองฝั่งทาง โอ้ย บรรยากาศเขียวขจี ช่วงนี้บ่ทันได้มีทุ่งหญ้าสะวันนาเด้อครับ ช่วงนี้ ต้องรออีกประมาณ 2-3 เดือน มกรา กุมภาพุ้นล่ะครับ มีนา เมษา มันก็สิเป็นทุ่งหญ้าสะวันนา ตอนนี้เฮาลงไปเบิ่งก่อนครับ เพิ่นว่ามันบ่ฮอดโขง แต่ว่ามันสิไปฮอดห้วยกะจีน ข้าวก็กำลังเหลืองงามครับผม บรรยากาศสุดยอดเลยครับ พุ้นน่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดอีกเด้อพี่น้อง มันก็ยังเป็นคล้ายๆ กับฟาร์มงัวเพิ่นน่ะนะครับ ข้างล่าง หัว โอ้ สวนไผ่เพิ่น ป๊าด อ้อมอย่างดี โอ้ คืองามแท้นี่ โอ้ เฮ็ดหรูหราอีหลีพี่น้องเอ้ย ไป ขึ้นโน่นนี่ไปอีก ตอนนี้บ่แม่นเฮาออกจากนอกบ้านนาพะเนียงออแล้วบ่พี่น้อง เฮากำลังสิขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าสิไปฮอดห้วยกะจีนว่าซั่น นำไปเบิ่งดู โอ้ ดูแบบคลาสสิกเลย โอ้ย เป็นตาร่มรื่นดีขนาดพี่น้อง นี่ ไปแล้วพี่น้อง มันมาเรื่อยๆมันยังมีบ้านคนอยู่เลยครับโอ้เป็นตะลมลื่นคักขนาดเลยครับ เนี่ย มีคนอยู่แน่บ่มีคนอยู่แน่ ธรรมดาครับผม แต่ว่าไฟก็ยังนำไปหอดอยู่จังหน่อยมันก็สิเฮ็ดคอนกรีตขึ้นมาแล้วครับผมว่า ยังบ่ทันได้ฮอดอีก อ๋อเทือนหลังนะ มันใหญ่ครับท่านพี่น้อง บ่แม่นสุดเป็นเขาไปให้ไปสวนเพิ่นบ่บัดนี้ มันทางเขาไปให้ไปสวนเพิ่นบ่ สามแยกนี่เฮาสิไปไสบัดนี้ ไปทางใด พี่ละมั่งผมว่ามันจังสิลงไป คือทางใดเนาะบัดนี้ พี่น้อง มันก็บ่มีคนอยู่ไปทางนี้แล้วเนาะเป็นตะคือวะไป ตรงนี้พี่น้อง มันบ่มีชาวบ้านบ่มีหยังให้ถามเลยนะพี่น้องเพราะมันเป็นน้ำไห้น้ำนา คาดว่าน่าสิแม่นครับ ข้ามห้วยกระจีนไปก่อนถึงจะลงแม่น้ำโขง เสาไฟฟ้าก็ไปน้ำปลาอย่างเลยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศ สุดยอดร่มรื่นสวยงามมากครับผม บรรยากาศสุดยอดเลย นั่น ขึ้นไปก็บ่แม่นสิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งบ่ครับเนี่ย มันเป็นจังไดคืองามแท้ นี่เด้พอดีเลย
ไปทางไหนนี่ ทางนี้ออกไปใส่
เดี๋ยวเด้อดับรถก่อนนะบ่ได้ยิน น่ะ เ
จะออกไปไหนอะจะไปไหนอะ
พิ่นว่ามันคือจังสิไปห้วยกะจีนน่ะนะครับ
ห้วยกระจิน
ก่อนที่สิข้ามโขงอ่ะนะครับเพิ่นว่ามันก็จังสิข้ามลำห้วยกะจีนก่อน
ห้วยกระจิน
ทางไหน
ทางนี้ก็เป็นห้วยโดน
นะ
ห้วยโดนห้วยกระจินเรียกกันเดียวกันหรือเปล่า
แล้วถ้าไปตรงนี้ล่ะไปทางไหนครับทางนี้ไปไหน
ทางนี้มันออกบ้านแก้งไฮออกนอนโขงแล้ว
บ้านแก้งไฮ
ไปสะพานห้วยกระจิน
โอ้สงสัยตรงนี้แหละ
สะพานนะ
ครับ
ตอนนี้ออกโค้งไป
ข้ามสะพานไปเหรอครับ
ซ้าย
มันบัดแจงให้ตรงหัวสะพานนะครับ
สะพานดำก็คือถนนดำคือตอนนั้นก็เป็นคลองแม่น้ำห้วยกระจิน
โอ้ โอเค
จะไปไหนกันน่ะ
เลาะไปเรื่อยๆว่า
ไม่เคยเข้ามาสักครั้งนะมีแต่ขับรถผ่านก็เลยผมนึกว่ามันทะลุมาแล้วมันจะไปแม่น้ำโขงเลยไม่ใช่เนอะ
อ๋อจะไปน้ำโขงเหรอ
เปล่าครับแต่ผมคิดว่ามันจะไปถึงริมน้ำโขง
ไม่อันนี้มันห้วยกระจีนอ้อมไปนู่น อ้อมไปลงห้วยโดน
ผมนึกว่ามันจะเหมือนสองคอนนั่นนะขี่ตรงเข้าไปแล้วก็เป็นน้ำโขงเลย โอ้
อะไรนะไอ้ แก่งกระเบา
โอ้
นั่นน่ะถึงอยู่
แก่งกระเบา แก่งกระเบาได้ยินแต่ชื่อบ่เคยไป
สวยนะ
แก่งกระเบาไปทางไหนนะครับ
เนี่ยออกไปเนี่ย
เอ้า
ไปถนนใหญ่เนี่ยจะมีป้ายอยู่แก่งกระเบา
ไม่ไปไกลไหมครับถึง10 โลไหม
ไม่ถึง
โอ้ ไปเราไป
เพิ่นหยอดยางเลยหั่น มันขิวได้
ไปเบิ่งบ่
ไป
มาหอดพี่แล้วเนาะ
บ่ฮู้จักแก่งกระเบาได้ยิน
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
สวยอยู่เป็นโขดหิน
โอ้ตอนนี้น้ำมันลดลงยังไม่ลดมันเห็นไหมครับมันเห็นแก่งไหม
นี่น้ำลงแล้วนี่
เหรอ
น้ำลงเยอะอยู่
เคยได้ยินแต่ชื่อยังไม่เคยเข้าไปเลย ครับขอบคุณครับไปอันนั้นนี่ยังนะสิไปกรีดยางซอยเพิ่นบอกให้จังไดอยู่ <laughs> โอ้ ไปเรา เดินทางต่อครับผม พอพี่น้องเข้า ลัดไปหนีมันสิไปใส่นะพ่อ
ไปกินให้ครับ
ไปบ้านแกงให้เพิ่นว่าแกงกระเบาอยู่ใส่สนะ
นี่แกงกระเบาอยู่
บ่ไก่มันบ่ครับ
จะข้ามไปแล้วจะข้ามไปให้ผมลงเขารถบก อันนี้มัน เขาเดินบกครับ เขาเดินบกจะไปแกงกระเบาได้
โอ้
อันนี้กระชุดแล้วมันข้ามไปไง
ครับ โอเคครับไปหาเลาะไปเรื่อยๆพ่อ ครับผมยังจะซื้อมาแกงกระเบาแกงกระเบานั่นเลยนั่มมา โอ้อ้อมไปดีเนาะครับ ครับ
แต่แล้วครับผมจะให้โค้งเขาเรื่องบก
โอ้ ครับขอบคุณครับ พอเขาบอกทาง เอา ไปแกงกระเบา ต่อเลยครับผม